แข่งไก่แป๊ะเท่าไหร่
โอ้ยเฮ้ย
อะไร
กดคลิป
เปิดคลิปไปไหนเนี่ย ยังไม่รู้เลยไปไหน <laughs> พี่ก้องเปิดยัง
ยังไม่เคยเปิด
จะทำคลิปเลยเหรอ
พี่ก้องว่าไอ้ทำ
แล้วพาไปผาตะลุง ผาตะลุงนะครับ ไปดูไม่เคยไปเหมือนกัน ว่าจะ ขี่มอไซค์ไป ไปมาไปมาก็ขี่รถยนต์ไปดีกว่าสบาย
ครับเรามีแก๊ปไปด้วยไลน์แมนไปด้วย
อะไรแมนไปด้วย
สปอนเซอร์ได้นะฮะไลน์แมนนะ
ไปขี่ซื้อของ เขา ไม่ว่าแล้วพี่ นี่เอาเด็กหน่อยไปด้วย
ไอ้โบ๊ท
งำ
เอาโทรศัพท์ ปิด เสนอครับเราจะไปไหนกันครับ
มันไม่ไกลหรอกแต่มันมีทุ่งนาขี่อยู่
เขาว่า ไปนอนกลางเต็นท์
ทำไมครับ
ใช่
เราจะไปไหนกันครับนี่
เราจะไปผาตาลุ่งครับ ทางบ้านกวดประโคนชัยบุรีรัมย์อยู่ในจังหวัดอยู่
เราไปอยู่ชายแดนใช่ไหม
ใช่จะเอา คนไปปล่อยด้วยหลอกคนไปปล่อย ตะกล้องหลอกตะกล้องไปปล่อย ปล่อยเกียร์ให้ไปเหยียบกับระเบิดเหยียบอะไรไง หลอกไปไง
เอาตากล้องไปปล่อยเหมือนคนต่างด้าว
ว้าวว้าวว้าว
หลบหนีเข้าต่างจังหวัด
นี่
มาถามให้กูหรอก
อันนี้เราจะมาเที่ยวซอกรูดนะครับ นะ หนูพวกหนูหนู นี่ครับดู ที่กล้องครับ พวกน้องน้อย ยี่น้องน้อย
ดีได้ไงอ่ะ
ผมไม่ใช่ทรงเสพนะครับผมบอกให้รู้ ไหนกนก
ก็บอกเขาไปผมไม่ใช่เขมรนะ
ผมจะเขมร
ผมคนไทย
วันนี้พาไปชายแดนนะฮะเอาไอ้นี่ไปปล่อยเขมรนะครับ
เอาพิธีกรมาปล่อยนะฮะ
เฮ้ยคือไปหุ่นอ๋อ
เมื่อกี้ก็ไม่ถ่ายไปเวน นี่ดูอะหินเบลเลอร์เลยรถไปไงได้นี่
นี่รถเก๋งนะฮะ
นี่กระเป๋าใครสีน้ำตาล แก้วน้ำใครสีแดง
สวัสดีครับผม วันนี้พามาเที่ยวครับ <laughs> ดีใจได้เที่ยวใช่ไหม เป็นไงพี่ฤาษี
ชิวๆฮะบรรยากาศ
ฤาษีได้ไปป่า
ดูเจ้าป่านอนรอเลยนั่นน่ะ
แฟนแม่งรอเลยอ่ะ
ผมว่าผมไม่ได้นะ
เชือกมีไม่ใช้กันนะครับผม
ดีๆอะทางนั้นอะ
ตกไปไม่ได้เกิดนะครับ
นักเลย
มาดูช่างกันนะ ช่างไม่เอาตะวันเลยครับตะวันเยอะๆเลยครับ
โอ้มึงก็ดูข้างล่างวะไอ้ห่า เอาแต่วันกันลงไปนอนคุยกันลากมะม่วงข้างล่าง
ตะวันครับตะวันล้วนๆเลยฮะ
นี่เลย
อันนี้ไม่ใช่
วิธีไอ้ สายแคม นี่แหละ
ฝากชีวิตไว้กับเถาวัน ไม่ใช่ขี้ๆนะครับตด
แต่ต้องมีคนเฝ้า พวกมอเตอร์ไซค์อะไรเครื่องอุปโภคบริโภค เพราะว่าไม่แน่ใจ
มันไม่มีคนดูแลนะครับ กลัวแบบมันมี
มัน
ของหายอะไรเงี้ยถ้าพูดไปตรงๆอะครับ
มันบอกใครไม่ได้ ลุงเคยทำ
แล้วนี่ทางเดินลงใช่ไหมครับที่ดูไป ใช่ไหมครับ
สภาพนี้
ที่ผมว่าเดินป่า
แค่70 เมตรเอง
ผมว่ามันลงได้เป็นทางลงได้มันก็ทางเหมือนทางลงได้
เด็กๆกลัวจะลงไม่ได้เพราะว่า มันที่ลึกขนาดนี้ก็มี ตรงนี้ที่เดียวตรงนี้ที่เดียว
ที่ยากหน่อย
ตรงนี้
เดินลงไปถึงไหนครับ ที่เดินลงไป
ตรงนั้นก็ลงได้ลงไปนู่น ทะลุเส้นทางเหมือนกัน เดินลงไปฝั่งนู้นทะลุลาดยางเห็นไหม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็เดินขึ้นไปฝั่งนู้นเลย
ขึ้นไปเขาลูกนู่น
นั่นแหละ5 กิโล
เฮ้ยน่าสนว่ะแต่
จากนู้นมานี่5 กิโล แต่ว่า
ไกลนั่นน่ะ
ทางนู้นมีห้องน้ำมีอะไรพร้อมนี่มุมนี่เลยมุมหักข้อศอก
อันนั้นฝั่งไทยเราเหมือนกันไหม ไอ้นี่ก็ฝั่งไทยนี่ครับ อ๋อ ไอ้นี่ก็ยังไทยอยู่ แต่ฝั่งนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับ
เก้าสัมพันธ์
อ๋อ
เก้าสัมพันธ์
ผาเก้าสัมพันธ์มันจะมีผาเก้าสัมพันธ์ที่ว่าสวยผาหนึ่ง
ไอ้ที่ลานจอดฮอแหละครับ
ฝั่งนี้ สวยไปฝั่งนี้เวลาเขาจุดปุ๊บมองไปนี่ ขึ้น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 
วิ่งรอบนั้นแล้วปีนเขาไปนอนผาสัมพันธ์ไม่ต้องเอาหมามาเลย ลุยโหดเลย
ไม่ถ้าเอามาก็เวลาคนมาก็มัดไว้ เวลาคนไม่มาก็ปล่อยเลยตรงคืนนะปล่อยเลย
ครับ
ดีที่เอามา
ครับมันเฝ้าของเฝ้าอะไรได้
เดินลงไปนี่เลย
ที่
มันจะมีที่ <laughs> ลงทำสีไว้
ใช่ครับเห็นอยู่ครับจนว่ามันใช่ทางเดิน
แล้วไอ้ที่ขีดนี่ครับมันแตกนี่ครับตรงนั้น
หมายถึงไม่ให้ล้ำ
อันตราย
แต่ว่ามันผิด
<laughs>
ไป ขีดอย่างนั้นมันผิดอุปกรณ์มันเขียน
นี่ไอ้ใครจะเอาไอ้โจ้งจะเอาอะไรมาเพ้นนะ <laughs> บอกเจ้า
เดี๋ยวเขาว่า
คือห้ามเลยรักษาธรรมชาติให้เหมือนเดิมมาแบบไหนกลับแบบนั้น
แล้วตรงนี้มันที่ส่วนบุคคลด้วย
ใช่
ของ
ที่เขาด้วย
อนุรักษ์
ครับ
เดี๋ยวให้อีก
ที่ของตาใช่ไหม
ไม่ เป็นของอนุรักษ์เป็นส่วนรวมของ หมู่บ้านเรา จังหวัดเรา ที่จังหวัดบุรีรัมย์เขามาถ่าย
แลนด์มาร์ค
ครับ
ถ้าเป็น
ต้องช่วยกันดูแลเนาะครับ
ก็ลุงพยายามปลูกต้นไม้เอาไว้ ต้นสนนี่ก็เอามาจาก ปลูกเอาไว้ตรงนั้นเนาะตรงมอเตอร์ไซค์ตอนทิ้งมันเหลือตัวนี้ครับต้นสน
เดี๋ยวให้
ถ้าจะมาเดินป่าเดินอะไรก็ เดินจากผาตะลุงนี่ไปเก้าสัมพันธ์
นี่แหละ
เดินลง
รอบหน้า
5 กิโล
ขึ้นเขาเนี่ย
5 กิโล
ลุยขึ้นเขาซื้อรองเท้าเดินเขาแม่งเลย
แค่5 กิโลถ้าเดิน
ไปคนอัน
ไม่รู้ทางเดินได้แบบ
น้ำแล้วก็
ก็
ไปนอนอะไร
มีเสื้อกั๊กเลย
ขึ้นมาจากนี่แต่ไปนอนนู่น เราก็นี่แหละกระบะอันเดียว
มีทางมีอะไร
มาแต่เดินไปเอากระบะมาจอด
มันมีแต่ทางมาอย่างนี้
ไม่ล่ะแล้วก็แพ็คของเดินไปใส่ไปใส่อะไรใครจะเอาหมอนเอาที่นอนอะไรอ่ะก็นี่ก็คือของของมัน
มันต้องเดินไปตาม ครับผาตะลุงนี่ขอเชิญพี่น้องที่อยากมาท่องเที่ยวหรือมาชมป่าชมอะไรก็ มาได้ครับ แต่ว่า เอาเสร็จถุงขนมถุงอะไรมาก็เอากลับไปคืนยิ่งดีเพราะว่าไม่มีใครดูแล ให้ช่วยพี่น้องที่มาก็ดูแลกันเองความสะอาดนะครับ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือกัน มายังไงกับอย่างนั้น
ฝั่งนู้นก็มีครับ เลยสี่แยกไปเลยจากผาตะลุงไป กิโลครึ่งมันจะมีห้องน้ำมีอะไรชมพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งตะวันออกอยู่ใกล้ๆเอง
เช้าก็ไปดูกันได้ตอนเช้า
ดูใกล้ๆมันมีห้องน้ำพร้อมเลย
อ๋อเพราะพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนั้นมัน
ดู
อันนี้ปิดตรงนี้
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ฝั่งนี้มองไม่เห็นไงพี่
ที่นี่มัน
แต่พระอาทิตย์
จะมีที่กางเต็นท์ ถ้าจะเดินป่าจริงก็เป็นกลุ่มมาก็จะพาเดินก็ได้
ใครอยากเดินป่าก็มาได้
เดินป่าก็เดินว่าต้นไม้นี่เป็นต้นชนิดไหนต้นอะไรต้นยังไง
ได้ความรู้
ได้ความรู้ไปมันจะมียาสมุนไพรก็มี สมุนไพรก็มีหลากหลาย
ที่เราไม่รู้สมุนไพรกินได้เราก็ไม่รู้ไปตัด
แบบ
เห็นไหมล่ะ
แบบช้างแบบ พวกกระรอกกระแตพวกกระจงอะไรเขาอยู่ในป่าเขากินใบไม้ดำรงชีพ ไม่มีน้ำไม่มีอะไร ถ้ายังอยู่ได้ คนเราถ้ากินข้าวไม่มีกินน้ำ
<laughs>
เรื่องเลย
เลี่ยงเลย
เลย
ครับ
เขามาอ้าวนี่มั้ง
สวยเลี้ยง
ได้ครับขอบคุณครับ
แสง พระอาทิตย์ตกหนู
เอา
ตอนนี้เราก็มาเจอกับนายพลเขมรนะครับฝั่งชายแดนแล้วก็ ลูกน้องของเขานะครับ นี่นะครับลูกน้องของเขานะครับกับนายพลนะครับ
จุกะแปลว่าปอนตามคุกเคลียร์เด้อ
นี่นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับผาตารุ่งนะครับ
ไอ้เบียร์บาตะลุกเลย
นี่นะครับ ก็มีเอารถยนต์มานะครับแล้วก็ นี่ครับ เจ้าคันนี้เลย CT 125
อันนี้ขึ้นมา กี่กิโลนะพี่เราขึ้นมาจากผา นี่ผมวันนี้ผมเป็นนายพลเขมรนี่
นี่นะครับนายพลเขมร
นายพลเขมรกัมพูชานะ
ก็มาเสพบรรยากาศ
นี่วันนี้อยู่กันที่เขตชายแดนเลยติดชายแดนฝั่งไหนเป็นเขมรพี่
ฝั่งข้างหน้า
ต้องมองไปทางนู้นนะทางนู้นก็เป็นเขมร ไปฝั่งประเทศบาทพอแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาสอบถามคนพื้นที่เลยนะฮะเป็นเขมรอยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีบัตร จุกะบัตร
มาขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศกับ feel วันนี้
บรรยากาศดีมากครับ
ก็ยังนะโบนางเตร
นี่นะครับวันหยุดนะครับ
เกิดไปหูน้
นี่ก็เอามาปล่อยนะครับเขมรอีกคนนะครับเอามาปล่อย
ไอ้นี่เหมือนกับผมอีกว่าพี่
เลย
ไอ้นี่เหมือนกับผมอีกว่าพี่
ดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับเดี๋ยวเราจะ มาถ่ายตอนเย็นอีกทีนึงว่าบรรยากาศ feel พระอาทิตย์ตกเป็นยังไงนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับ
นี่เดี๋ยวมาคุยกับไอ้เป็ด
มาปุ๊บนี่ครับนายพลเขมร
นี่นายพลเขมร
นี่ไอ้เบียร์นี่อาเป็ด
นายพรานครับ
นี่นายพรานครับ
นี่นายพรานนะครับ
นี่ไม่เคยพลาดครับ
จ่าฝูง จะลงผาอย่างเดียวเลย
ไม่เคยพลาดครับ
นี่ไปไหนไปด้วย
อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเย็นเลยพระอาทิตย์ตกสวยแค่ไหน
สวยเลยนะนี่
ที่นี่บุรีรัมย์นะครับ
อันนี้ก็มาทอดลูกชิ้นกันนะ กินไก่นะ กินแบบบ้านๆ
เขมรมา
อะไรมีความสุขเราก็ทำไปเถอะ ต่อให้เมียด่าเราก็ ไม่ต้องเถียง
ขอโทษครับอย่างเดียวอะเจอหน้าเมียขอโทษครับ
ไม่รู้
นี่ก็ย่างหมูครับมาดูย่างหมูกำลังแบบ
โอ้
เรียกเปเลยเนี่ย
ขาขาดอยู่เนี่ย นั่งนาน เชฟเสนอ
เชฟลองมาจาก
วันนี้ไม่ได้ทอดแห
เหนือเลยนะมาจาก
วันนี้ไม่ได้หวานแหนะฮะ เอาบังโชคทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
หั่นลูกชิ้นทอด
ทีเด็ดมันชิ้นย่าง
อะไรไหมครับ
อร่อยครับ ไม่เชื่อดูท้องคุณนะครับ
มีแต่หมอยกับรอยยิ้มนะนี่ โต้งครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ฟังนู่นเขาทำอะไรกันนู่น
ย่างครับ
ช่วงไปไหนสอง
แซ่บครับ
เรื่องวุ่นของรุ่นเป็นลูกชิ้น
เปิดเก่งกลัวหมา
แกงกล้วยแป้งครับ
ไอหมาด้วย
ถ่ายกันเลย
เก่งกลัวหมา นั่งมา
นี่เราจะพามันดูหมีนะ จับหมีได้
มี
ไอ้มาเฮ้ยกระทืบหมี
มีควายมีควาย เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหมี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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้นี่ผมก็ได้ใส่ไอ้ จับขังไว้ในแหนี่แล้วนะครับ ล็อกไว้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 จับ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  ไอ้เป็ด เอาไงเป็ดเอาไง
จะเข้าบ้านแล้ว เลยจะตื่นตั้งนาน
พี่ มันเนี่ยมันนอน3 ทุ่มหรือเปล่าพี่เมื่อคืนก่อนเขาเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ รถโรงพยาบาลบ้านกวดไหมครับ
อ๋อโรงพยาบาลบ้านกวด
มารับคนป่วยครับโดนกระทืบตาย
เนี่ยผมมีควายผมโดนมีควายกัดนะครับ
หมีลงหมีลง
ครับผม
นี่หมีลงนะฮะ
ครับนอนไม่ขยิกเลยครับ
นี่แข็งแล้วไม่น่าไม่แน่อาจตายแล้วนะฮะนี่
หรือว่าเขา
พายุแรงมากนะดูเต็นท์ดูสภาพเต็นท์นะพายุแรงมาก
หาทางออกไม่เจอแล้ว
นิ่งกึบนะครับ นี่ ใบหวยนั่นนี่ไม่ติดดอกหนึ่งนี่ เจอใบหวยแล้วพี่
ผมที่ลูกของเขาอยู่
ไอ้เจ้าไม่เตะท่อผมก็เลยอ่ะ
ไอ้แม่
เขาต้องไปทั้งคืนอ่ะ
มันดูภาษาอะไรแกไป
ตอนนี้เราก็เก็บขยะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องพวกเรา K&K custom ด้วยนะครับ ไป ไม่จับไม่จับ
เจ้าของช่องครับ
กลับบ้านแล้วสะอาดสดชื่นแน่นอนใสกิ๊ก
นี่
กลับแบบใสๆ
นี่เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราช่วยกันรักษาธรรมชาตินะครับผม
ครับช่างโก้ของเราจะลองขี่ลุยน้ำดูนะครับนี่เอาซีทีลุยน้ำครับ
มันจะลุยได้แค่ไหนแจ๊บมันลุยได้ถึงไหนแจ๊บ ถึงนี้บ้าบอกนี่นี่นี่
แค่นั้นนะ
ไอ้นี่คือเขตใช่ไหมที่จะใช่คือกองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูเอาเท่านี้พอ โอเคครับเดี๋ยวข้าพเจ้า โยคีจะไป test รถก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นนักสำรวจแข่งกับแป๊ะเท่าไหร่ โอ้ย
<laughs>
เป๊ะไปเลย ไอ้ป้าไปการรถป้า ใครมาขับรถป้า